สวัสดีครับนายฮ้อยตั้มหมู่14ครับ มื้อนี้ก็ ยังอยู่อุดรครับ อยู่อำเภอกู่แก้ว อยู่ฟาร์มคนควายควายครับอู้ลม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  ลมเย็นดีนะครับอยู่นี่โปร่ง มื้อนี้ก็จับจูดเข้ามานะครับ จับจูดเข้ามาพอดีเห็นป้ายเพิ่นก็เลยแวะเข้ามาครับ อยู่นี่เพิ่นมี ควายงามควายใหญ่เด้ครับ มีควายดอนตัวหนึ่ง อันชื่อแก้วขวัญนะครับ แล้วก็ อยู่นี่มี ควายดำควายดำคือกันครับตัวใหญ่ชื่อ ดาวสยามเนาะครับเนาะมื้อนี้บ่ได้นัดเพิ่นไว้ ก็อาจสิบ่มีเจ้าของฟาร์มเนาะครับเนาะแต่ว่าเดี๋ยว จะขออนุญาตเพิ่นแล้วเพิ่นว่าถ่ายคลิปได้เดี๋ยวมื้อรุ่นนัดเพิ่นดีๆเนาะครับ จั่งสิได้เข้ามาให้เพิ่นมาเว้ารายละเอียดสู่ฟัง มื้อนี้ชื่นชมความงามของควายไปซะก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่ง แก้วขวัญกันซะก่อนเนาะครับเนาะไล่ตามลำดับมาเลยเนาะครับพู้นล่ะทางย่างขึ้นไปทางโคกพู้นล่ะครับ โอเคครับผม นี่ครับ
แต่ว่าลมดีนะ
แก้วขวัญโอ้ลมเย็นแรงครับ
ที่บ่ออกมาง่ายเลย
แก้วขวัญแห่งฟาร์มคนควายควายนะครับ อยู่ ทางอำเภอกู่แก้วครับ จังหวัดอุดรธานีครับเบิ่งเพิ่นออกมานี่ครับ มาเบิ่งความงามของ ควายดอนยักษ์ใหญ่อีกตัวหนึ่งของเมืองอุดรนะครับ นี่ครับกับ มือน้ำอันดับหนึ่ง <laughs> แม่นมที่เลี้ยงแก้วขวัญนะครับ <laughs> มื้อนี้เจ้เพิ่นบ่ว่างก็เลยขออนุญาตเพิ่นถ่าย แก้วขวัญซะก่อน แก้วขวัญนี่เพิ่นเป็น ลูกหลานชลบุรีเด้อครับเด้อนี่ แล้วก็แม่เพิ่นนี่อยู่ทางใจแสวงฟาร์มนะครับ เบิ่งครับสูง165หนักตันกว่าว่าซั่นครับ อายุ8ปีครับ เต็มควายพอดี เบิ่งดากเบิ่งก้นกล้ามเนื้อครับโอ้ หางก็งามงามขนเพิ่นเป็นสีทองๆนี่ครับ อู้เดี๋ยวผมวนเบิ่งก่อน เพิ่นฮ้องก็กินหญ้าแล้วว่าหั่นนี่กำลังนอนตุ่มลงผมแล้วโอ้จูงมาให้ผมเบิ่งแหน่ว่ะ <laughs> ครับพี่เพิ่นก็เลยจูงออกมาให้เบิ่ง งามอยู่ครับ งามแรง โอ้เพิ่น ก็รับผสมอยู่เนาะครับ รับผสมจริง มีหลอด มีน้ำเชื้อ โอ้ พี่เอาเข้าคอกก็ได้ครับ
คันเพิ่นสิเข้า
<laughs> ถ้าเพิ่นเข้าคอก เพิ่นกินเฮาก็อิ่มลักษณะสิอยากนอนเว้นนั่นนะ <laughs> นี่ครับ เนี่ย เหลืองอุ้ยหุ้ยถ้าเบิ่งทางนี้มันถูกแสงครับขนเพิ่นเป็นสีทองครับ เป็นสีทอง ผสมทีละเท่าใดก่อนครับ
5,000
เออทีละ5,000ครับมาผสมจริงทับจริง เพิ่นให้ทับได้จักเทื่อครับพี่
รับประกัน3เทื่อจ้ะ
สามเทื่อเพิ่นทับให้ได้สามเทื่อเนาะครับ แล้วก็มีโครงการนำเนาะโครงการเพิ่นก็มีครับ มีโครงการ ท้องก่อนกลับ <laughs> บ่นับน้ำนะครับ <laughs> มีคือกันครับเบิ่งเด้อ ลำตัวยาวครับ นี่ว่ามันรถพ่วงบ่เดะนี่ ยาวคักขนาดครับ อ้าว
มันจะขอความป้าก็ทางขอความก็ทางกระลุกป้า
ยืนกะงามสง่างามครับ
ถอยถอย
งาม หางเป็นพัวยาว สีทอง ครับให้เพิ่นเอาเข้าคอกครับ นี่แหละครับเป็นควายดอนใหญ่ ดอนงามอีกตัวหนึ่งอุ๊ย หมื่นครับ <laughs> หมื่นของเมืองอุดรนะครับเป็นควายงามอีกตัวหนึ่งควายดอนเนาะครับเนาะ คนควายนี่ก็สิมีควายอยู่ในคอกอยู่กับประมาณ50กว่าตัวนะครับ50ตัว ที่ทางมันก็ดีครับมีสาหนึ่งน้อย 2-3 สาครับ เดี๋ยวสิมีควายดำที่เด็ดอีกตัวหนึ่งนะครับที่เพิ่น ส่งเข้าประกวดในสนามต่างๆเนาะ นี่ครับถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศ หมองน้ำสาน้ำเพิ่นเอาควายมาลงนะครับ เนี่ย ที่เพิ่นก็บักใหญ่ เนาะครับกำลังสิขยายคอกไปอีกฝั่งทางพูนทางพูนครับ เอาขอบคุณคุณพี่แม่นม <laughs> ที่จูงให้เบิ่งเนาะครับเนาะเดี๋ยวว่าสิย่างไปเบิ่ง น้องดาวนะครับเป็นควายดำอีกตัวหนึ่งใหญ่ยักษ์คือกันตัวนั้น เนาะครับเนาะอันนั้นอยู่คอกทั้งตาราง ครับเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งอีกเทื่อนึง เนาะครับ นี่ก็ เป็นควายในโครงการมาอยู่ทางนี้
สามารถเรียกค่อยกล้าบ่ย้านติ
เนาะ นี่ ครับนี่ก็เป็น คอกที่เพิ่นเฮ็ดเนาะครับเนาะ เมืองคอกเพิ่นก็จะเป็นคอกปูน คอกปูนครับแล้วก็มีทรายวางอยู่เทิงๆเนาะ นี่ครับนี่ก็ถือว่าเป็น Observe เนาะครับเดี๋ยวมื้อรุ่นนัดเจ้เพิ่น ดีๆแล้วจังมาถ่ายกันใหม่เนาะครับเนาะมื้อนี้จับจูดมา ขับรถผ่านมาทางนี้พอดีแนมเห็นก็เลยแวะมาตอนนี้ครับ เจ้เพิ่นบ่ว่างนะครับอ่ะเดี๋ยว เที่ยวหน้าสิแก้ตัวให้ใหม่เนาะครับเนาะมาให้เจ้เพิ่นพามา บอกพามาเบิ่งแบบละเอียดเลยเดี๋ยวเฮาลงไปเบิ่งควายดำอยู่คอกตารางครับคุณครับคอกปูน เนาะครับอีกตัวหนึ่งอ่ะติดตามกันครับผม นี่คนควายควายป่าอย่างเป็นทางการนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานของ แก้วขวัญก่อนครับที่เพิ่นกำลัง ไล่ให้ลูกอยู่ โอ
ขอบคุณครั้บ
ตัวใดวะครับลูกแก้วขวัญครับไอ้
เสือทั้งสองครับตัวนึงเป็นสีดำตัวนึงเป็น
ทั้งสองเนาะ
สีเผือก
ดำตัวหนึ่งดอนตัวหนึ่งเนาะ โอ้เดี๋ยวผมเข้าไปข้างใน อันนี้ตอนนี้เฮาอยู่กับพี่ที่เป็นมือหนาม <laughs> ครับมือหนามที่เพิ่นดูแลเนาะ งับไว้ครับประตูเดี๋ยวน้องแล่นออกไป โอ้นี่ก็เป็นลูกแก้วขวัญ
ครับเป็นตัวเมียครับ
เป็นตัวเมียโอ้ส่งดีจักเดือนแล้วครับอ้าย
อันนี้ปีว่าปีสองครับปีสองเดือน
ปี 2เดือน14เดือนเนาะปี2เดือนโอ้ นี่ก็มีดอน น้อยนี่ตัวเถิกหรือตัวแม่ครับ
ตัวครับ
ตัวเถิก โอ้หลายไปแล้วครับอายุเพิ่น
ตัวนี้อายุ6 เดือนครับ
6เดือนเนาะโอ้นี่ครับผลงาน ควายดอนเนาะครับควายดอนแก้วขวัญพี่แก้วขวัญเนาะ
อัน จูเนียร์อันนั้นหงแก้ว
นี่ล่ะ ครับโอ้นี่ชื่อ
จูเนียร์ครับ
จูเนียร์
ครับ
อ๋อนี่บ่ครับที่ว่าเป็นตัวตายตัวแทนของคุณพ่อ <laughs> เดี๋ยวไปแทนพ่อแก้วขวัญเนาะครับ และอันนี้ชื่อหยังครับนี่
ชื่อหงแก้วครับ
หงแก้วเนาะหงแก้วโอ้ นี่เด้อครับผลงานเพิ่นถ้าผู้ใดอยากเอามาทับมาผสม นี่ครับเพิ่นมีผลงานให้เบิ่งอยู่ ครับ ก็ บ่ธรรมดาคือกันเนาะครับเล็บ มือเล็บตีนก็สวยงามนะครับโอ้
บันไทยนี่
ครับ
อย่างนั้นนี่
ไปเบิ่งกันน่ะเบิ่งดากก่อนน่ะลูกหลา <laughs> จูเนียร์จูเนียร์
บันไทยมันใช่
โธ่
เป็น
ว่าสีทองคือพอเด้ล่ะขนก็ได้ ครับ โอ้ คักขนาดเอาครับอ้ายพาไปเบิ่งดาวสยามกันนะครับบัด เนาะ ไปเดี๋ยว ล็อก ครับ โอเคครับมาเบิ่ง ที่เด็ดนะครับ ดาวสยามเนาะ นี่พี่ดาวสยามนี่เพิ่น เป็นลูกของพ่อเสี่ยทองคำนะครับ สายแสนอุทัยเนาะปู่เพิ่นเป็นแสนอุทัย แม่เพิ่นเป็นดาวทองนี่ครับตาเพิ่นก็ดาวซีพี นี่ครับ พี่เพิ่นกำลัง เอาขึ้นมีงอแงแหน่จักหน่อยครับเพราะว่าเฮาก็นอน <laughs> นี่ครับ
ลึกอ่า
เดี๋ยวพี่เพิ่นสิจูงออกมาทางนอกให้เบิ่งเนาะเต็มๆปาดโธ่ รูปหล่อเด้ครับนี่ หนักตันกว่าว่าติครับอ้าย
ครับ
โอ้เพิ่นสูงหลายปานใดก่อ
สูง169ครับ
โอ้ยมึงเนี่ย ปาด บักใหญ่บักงาม เพิ่นไปสนามใดมาแหน่ก่อครับ
ตั้งแต่ไปสนามว่างไว้ไปโคราชมาครับ
ห้วยแถลงเนาะครับ
ครับ
อ้ายเป็นคนจูงลงสนามบ่
บัว
โอ้มีคนไปจูงอีกตัวนี้
ครับ
<laughs> ปาดเพิ่นติดรางวัลมาบ่ครับอ้ายฮู้บ่
นี่ต้องอยู่ดูแล บัวรู้ครับ
บ่ฮู้เนาะ มือน้ำเฮาดูแลอย่างดีครับนี่ก็เพิ่นก็เปิดผสมพันธุ์อยู่แม่นบ่ครับ
ครับเปิดอยู่ครับ
อ้ายโอ้เปิดผสม เพิ่นผสมทับจริงนี่หลายปานใดครับอ้าย
คันเฮ็ดวัคซีนพร้อมก็5,300ครับคัน้
โอ
เฮ็ดวัคซีนมาแล้วก็5,000นะครับ
ครับถ้าแม่นฉีดวัคซีนอิหยังมาเรียบร้อยแล้วก็5,000
ครับ
แต่ว่าถ้ายังบ่ฉีดก็5,300เฮามีการฉีดตรวจโรคให้เรียบร้อย
ครับ ครับ
โอ้
มีใบมีหยังให้พร้อมครับ
ครับอ้ายลองวนๆให้เบิ่งกันนะครับ อยากเบิ่งเพิ่นย่างนะเพิ่นคือหล่อแท้ มึงเนี่ยเขาก็เปิดเป็นเขาแบบสมัยใหม่ ครับ แม่นไหมครับอ้ายหมุนโอ้ฟันแท้ก็ขึ้นยังบ่ทันเต็มปากอยู่ครับนี่ ป๊าดโอ้บ่หันยืนอยู่ไกลเติบเลยครับเดี๋ยวถอยอีกก่อน <laughs> ป๊าด 2 ปีครับ ตัวประคอข้อปลาเค็งครับ ลำตัวตรงทรงสี่เหลี่ยมนี่ครับของแท้เลย ปื๊ด ปาดโธ่ งามคักอีหลีเอา ปาด ดาวสยามครับ
ดาวสยาม
เบิ่ง หน้าเอิกนี่ว่ามันเป็ดครับเชิดตั้งดีขนาดโอ้ แบบหล่อโอ้
เล็บสั้นจิก
ครับเล็บก็งามจั่งซี้ล่ะ เล็บงามแรง
มันถามว่าเป็นมันเป็นสายไหน
กะลามะพร้าวสายแสนอุทัย ครับ
ครับ
เล็บกะลามะพร้าวชิดกันอย่างงามนะครับเบิ่ง กระชับทุกสัดส่วนเนี่ยนี่ปึ๊บ เบิ่งไข่เบิ่งไข่เพิ่น พู้นน่ะ ไข่ใหญ่ไข่ตรงนี่ครับนี่ ปึ๊บ เบิ่งถ่ายโอ
เป็นลูกแสนอุทัยว่าติ
้ หลานครับหลานแสนอุทัยครับ ปึ๊บโอ้
ได้แกนแคมฟันน้ำนมมาก
โอ้ โอ้แต้มฟันนม
ครับ
ครับโอ้อ้ายเอาเข้าห่มเลยครับเพิ่นอาจสิร้อน <laughs> ครับโอ้
ก็ได้หลาย
ตอนนี้มีผลงานเพิ่นบ่ครับอยู่ในคอกเฮา
นี่ครับ
ลูกเพิ่นน่ะบ่ครับตัวใด
นี่ครับ
นี่บ่
กำลังกินนมอยู่นี่ครับ
กำลังกินนมอยู่นี่บ่
ครับ
โอ้เฮาก็เกิดตัวนี้
ได้เดือน กว่านี่ครับ
เดือนกว่าเป็นตัวเถิกโอ้เบิ่งลำแข้งลำขาผลงานก็บ่ธรรมดาเดะปาน
ครับ
โอ้ อยู่ในเขตใกล้ๆเฮานี่ก็ ผู้ใดสนใจอยากให้ดาวสยามเป็นพ่อพันธุ์ก็เอามาได้นะครับ ราคาทับก็บ่แพงเนาะ ไปกลับไปกลับเด้เนาะครับ
ครับ
5,000ขึ้นได้3เทื่อเนาะครับอ้าย
ครับ
โอ้เดี๋ยวเขามาเบิ่งลูกเพิ่นก่อนครับผลงาน สิได้มั่นอกมั่นใจเนาะนี่เฮาก็เกิด ถึง2 เดือนแล้วบ่ครับนี่
ยังครับยัง
โอ
เดือ้น
ขายาวเดะครับนี่
กับอีก อาทิตย์นี่แหละครับ
โอ้ขายาวโคตรโลดงูใหญ่โอ้ นี่แม่เพิ่น <laughs> โอ้ย บ่ธรรมดาคือกันเนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้าสิได้มาถามกับเจ้เพิ่นแบบละเอียดละเอียดนัดกันดีๆมาคุยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวอ้ายพาไปเบิ่งเดือนดาราเนี่ยครับบัดนี้
ครับผมครับ
เบิ่งที่เด็ดแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งเนาะครับ เดือนดารา ไปเบิ่งเดือนดาราก่อนครับ โอ้เปิดประตูไว้ผมปิดก่อน
ได้เลยลุก
ย่านพี่ดาวผมปิดประตูให้เพิ่นก่อนครับ
ลุกเร็ว ลุกก่อน
ไปเบิ่งเดือนดาราครับ โอ้ อ้ายเอาอันมาหม้องนี้ได้บ่ครับนี่
ครับได้ครับ
เออเป็นผู้งามนี่ครับนี่เป็น
ไปเลย
ตัวแม่ครับตัวแม่
ไปกัน
เห็นแล้วนี่ถ้าเราแนมบ่เห็นเพศเพิ่นนี่ว่าแม่นตัวเถิกเดะครับอ๋อเอาอยู่ทางในก็ได้ครับอ้ายซั้น
ออก
หรือได้อยู่บ่โอ้มาๆเพิ่นอาจสิตื่นนั่นนะครับ คนแปลกหน้า <laughs> เนาะ นี่มาแล้วครับนางงาม โอ้ เอา ป๊าด
เอาไปอีกไปอีกมาอีก
ลำต้นลำตัวนี่ยาวขนาดนี้ครับ
ยาวครับ
ยาวครับยาว
ตีนเด็กใหญ่ครับ
ครับ
ย่างไหวหมดเหรอ
<laughs> อุ้ยงามจักปีกว่าครับอ้ายนี่
อันนี้2 ปี 2 เดือนนี่นะครับ
โอ้ย2 ปี 2 เดือนเนาะ โอ้เพิ่นเป็นลูกเต้าผู้ใดบ่ครับอ้ายนี่
เป็นสายเพชรอุดรลูกคู่พญาครับ
อุ้ย นี่ครับสายเพชรอุดรอีกแล้วเนาะครับนี่ ตอกย้ำตำนาน <laughs> สวยงามแรง ป๊าดเพิ่นได้ไปย่างสนามจักเทื่อบ่ครับอ้าย
ยังครับ
ยังเนาะโอ้ตอนนี้ก็เตรียมเป็นแม่พันธุ์เนาะ
ครับ
ป๊าด เบิ่งลำแข้งลำขาเพิ่นงามอีหลีเดะ โอ้ย โอเคครับอ้ายไปเลย <laughs> ครับ โอ้ เข้าคอก เข้าฮ่ม
ไปว่าก็มีแต่มาสะอ่อน
โอ้ออนซอนแล้วครับเนาะผู้ใหญ่ปานนี้ โอ้อันบ่หั้นแม่นรถเจ้บ่ครับนี่
บัวครับ
โอ้ บ่แม่นเนาะ <laughs> มีรถเข้ามาครับเพราะว่าแม่นรถเจ้ โอ้นี่ล่ะครับก็ เนาะ ควายงาม มื้อนี้ก็เอามาฝากกันเนาะครับเนาะนี่ล่ะ ปิดท้ายคลิปกับก้นงามๆของเดือนดารา เนาะครับเป็นกำลังแรงใจให้นายฮ้อยตั้มหมู่14เนาะครับเนาะฝากกดไลก์กดติดตาม ให้หลายๆนะครับช่องสิได้ใหญ่ๆก็กำลังใหญ่เนาะ สำหรับมื้อนี้โชคดีมีเงินใช้สุผู้สุคนสวัสดีครับ